สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ Nuetae Channel ในเกม Stella Sora ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการเลือกตัวละคร ห้า ดาวนะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นมาถึงวันที่ ห้า นะครับ ทางเกมจะแจกใบให้เลือกตัวละคร ห้า ดาวได้เลย หนึ่ง ตัว ทีนี้ก่อนที่เราจะมาเลือกตัวละคร ห้า ดาวกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เพื่อนๆจะต้องสำรวจก่อนครับว่า ไอ ดี ของเพื่อนๆเนี่ย เดิมเนี่ยมีตัวละคร ห้า ดาว แล้วก็ไปเล่นเป็น main เป็นทีมไหนแล้วนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าเราไม่สามารถที่จะอยู่ในทีมธาตุเดียวกันได้ไปตลอดนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์ที่จะเปิดมากขึ้นนะครับ ตอนที่เราเลเวลเยอะขึ้นเนี่ย อย่าง Survivor ตรงนี้นะครับ มันจะต้องใช้ธาตุทั้งหมดอย่างน้อยๆเนี่ยสองธาตุเลยนะ นะครับ โดยด่านแรกๆเนี่ย มันก็ยังพอไหวอยู่นะครับ แต่พอไปลงด่าน hard ปุ๊บเนี่ย เราจะต้องเริ่มจัดสองทีมแล้วด้วยนะครับ แล้วศัตรูเนี่ยมันจะมีการ ชนะธาตุแล้วก็แพ้ธาตุด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าเราเล่นแค่เพียงแค่ธาตุเดียว อาจจะไม่เพียงพอนะ ถ้าให้ดีนะครับ ผมแนะนำให้เล่นทั้งหมด สาม ธาตุเลยจะดีมากๆนะ แล้วก็ธาตุเนี่ยควรจะเป็นธาตุตรงข้ามกันก็จะดีนะครับ อย่างเช่น ถ้าเรามีเมนเป็นธาตุน้ำเนี่ย เราอาจต้องหาทีมที่เป็นธาตุดินมานะ เพราะว่าบางด่านเนี่ยศัตรูมันอาจจะชนะธาตุทั้งธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมอย่างเงี้ยครับ เราไม่สามารถที่จะ ใช้สองธาตุนี้ได้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครแบบมีแค่สองธาตุแล้วเป็นธาตุที่แบบว่า ฟาร์มพร้อมๆกันได้อย่างเงี้ย อย่างเช่นน้ำกับลมอย่างเงี้ย มันก็จะลำบาก ฉะนั้นเราควรหาธาตุที่เป็นธาตุตรงข้ามมากันด้วยเนาะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่น mission น่ะมาถึงวันที่สี่ได้นะ เกมมันก็จะแจกตัวสี่ดาวให้ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในการทำทีมธาตุอันใหม่ที่เราอยากจะทำเนี่ย หรือว่าจะ fulfill ธาตุเดิมที่เราขาดบางตัวอยู่เนี่ยมันก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่าเกมนี้นะครับก็ ทำทีมธาตุเนี่ยก็จะใช้ตัว ห้า ดาวนะ ประมาณไม่หนึ่งก็สองตัวนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นตัว สาม ดาวทั้งหมดแล้ว เอาละครับ ทีนี้มาดู ห้า ดาวตัวแรกกันนะครับ น้องนาโนฮะนะ น้องนาโนฮะเนี่ยเป็นตัวธาตุลมนะครับ damage เป็น เอ โอ อี นะครับ โจมตีเป็นวงกว้างมากๆ ก็เป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ ตัวบิวของน้องนาโนฮะเนี่ยผมแนะนำเป็นเป็นบิวที่สองนะ ก็จะปล่อยเป็นตัวดอกไม้นะครับ ดาวกระจายที่แบบกว้างมากๆเลย แล้วก็เล่นง่ายมากนะครับ ส่วนบิวหนึ่งเนี่ยค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะครับ อาจจะต้องมีของเยอะนิดนึง โดยถ้าเราเลือกน้องนาโนฮะเนี่ย เราจะสามารถทำทีมลมได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะแจกน้องแอน มาฟรีอยู่แล้วนะ แล้วก็น้องโนยะด้วยนะครับ โดยที่น้องแอนเนี่ยก็เป็นตัว support นะครับ ที่จะเป็นสองสายเลย สายบนนะครับ จะเป็นในเรื่องของการ barrier นะครับ ในการปกป้องเพื่อน แล้วก็สายบิวที่สองนะครับ จะเป็นในเรื่องของการกาง barrier แล้วจะเพิ่มพวก damage ให้กับเพื่อนนะครับ จะ buff ทีมนั่นแหละ ส่วนน้องโนยะก็ในตัว support เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการ buff ทีมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเล่นทีมธาตุลมได้ดีเลยทีเดียว ส่วนใครที่เปิดได้น้องอ่าคานาเซะนะครับ ก็เอามาเข้าทีมได้เหมือนกันนะ น้องคานาเซะก็จะมี ท่าที่เป็นแบบ พวกวงกว้าง เอ โอ อี นะครับ ก็จะทำให้ทีมแบบเคลียร์ศัตรูค่อนข้างไวนิดนึงนะ ถัดมาครับตัวที่สองครับน้องฟรีเซียนะ น้องฟรีเซียเนี่ยก็เป็นตัว damage นะครับที่เราสามารถเอามาเล่นเป็นตัว support ได้เช่นกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดจะเลือกน้องฟรีเซียมาเนี่ยก็จะมีสอง choice ด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือมีน้องคิโตเซอยู่แล้วนะครับสองคืออยากได้น้องฟรีเซียมาเป็น main เลยนะก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ได้คิโตเซก่อนแล้วค่อยเลือกน้องฟรีเซียมาเป็นตัว support นะครับตัว support ของน้องฟรีเซียเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะมีท่าทำ ซี ซี แล้วก็ท่าฟาดศัตรูไปด้านหน้าแล้วก็มันจะเป็นตัวดอกไม้น้ำแข็งนะครับกระจายออกไปด้านหน้านะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยทีเดียว โดยใครที่เลือกน้องฟรีเซียนะครับแล้วมีชิโตเซอยู่เนี่ยก็สามารถทำทีมน้ำได้เลยนะครับเพราะว่าเกมจะแจกน้องไอริสมาให้อยู่แล้วนะซึ่งน้องไอริสเนี่ยสาย support นะครับก็จะมีตัว damage นะครับเป็นน้ำแข็งวงกว้างเลยครับเป็นวงกลมแล้วก็บิวเนี่ยสามารถใช้ปนกันได้เลยครับระหว่างบิวหนึ่งและบิวสองโดยบิวที่สองเนี่ยมันจะมีน้ำแข็งตกลงมาด้วยนะครับก็สร้าง damage เป็น เอ โอ อี เหมือนกันนะ ส่วนใครที่มีน้องเทเลซ่านะครับก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับก็อาจจะสลับเป็น ชิโตเซเป็น main นะครับฟรีเซียเป็น support แล้วก็ไอริสสลับกับเทเลซ่าก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะ ถัดมานะครับจะเป็นน้องมิโนวานะครับน้องมิโนวาเนี่ยก็เป็นตัว damage ธาตุแสงนะครับเอามาเล่นเป็นตัว main ได้เลยส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับแต่ก็เท่าที่ดูจากคนอื่นเล่นเนี่ยก็ damage ก็ถือถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว โดยทีมธาตุแสงนะครับเราก็จะเอามิโนวาเป็นตัว main เนาะแล้วก็ตัว support เนี่ยก็เลือกเอาได้เลยครับว่าจะเอาน้องจิงหลิน หรือว่าจะเอาน้องทีเลียนะครับหรือว่าจะเอาน้องลาลุนะ ถัดมานะครับจะเป็นน้องมิสทีกนะน้องมิสทีกเนี่ยเป็นตัวธาตุมืดนะครับตัวเนี้ยส่วนใหญ่ทุกคนจะเอามาเล่นเป็นตัว support นะครับเพราะว่า skill support ของน้องเขาเด็ดมากๆเลยนะก็จะมีวงเวทนะครับที่จะดูดศัตรูได้แล้วก็จะเสกน้องผีนะครับมาโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยถ้าเกิดใครมีตัวสามดาวที่เป็นธาตุมืดอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเลือกน้องมิสทีกเข้าทีมได้เลยนะ โดยทีมธาตุมืดนะครับก็จะใช้น้องคาราเมล หรือว่าใช้น้องโคโลนิสเนี่ยเป็นตัว main นะแล้วก็ตัว support เนี่ยก็จะยืนพื้นเป็นน้องโคเซเต้ตัวนี้นะครับน้องโคเซเต้เนี่ยก็จะมีท่าที่ทำให้ damage ธาตุมืดน่ะแรงมากขึ้นด้วยนะถ้าเกิดใครเลือกน้องคาราเมลเป็น main นะครับก็จะเล่นโคเซเต้แล้วก็เล่นมิสติกนะครับเป็น support ไปส่วนใครเล่นน้องโคโลนิสเป็น main นะครับก็จะเล่นโคเซเต้นะครับเป็น support คู่กับมิสติกนั่นเองคลิปนี้สนับสนุนโดย Yada Game Center ร้านเติมเกมราคาน่ารักบริการรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับจะเป็นน้องชิเชียนะครับน้องชิเชียเนี่ยเป็นตัวธาตุไฟที่ จะเอามาเล่นเป็นตัว support นะ เพราะว่าน้องชิเซียเนี่ย skill support ของเขานะครับจะมี สอง แบบด้วยกัน แบบแรกเนี่ยจะเสกเป็นมังกรออกมานะครับ หลายๆตัวเลยนะครับ แล้วก็โจมตีศัตรู แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับทำบิวสองนะครับได้มาเป็นเสือเนี่ย ก็จะเสกเป็นเสือออกมานะครับ damage ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว ก็เป็นตัว support ที่เล่นสนุกอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีเสือมาโจมตีศัตรูนะ ส่วนทีมไฟนะครับ ก็เล่นได้ง่ายมากๆเลยนะ จะใช้ main เป็นน้องแอมเบอร์นะครับ น้องแอมเบอร์เนี่ยก็จะเน้นใน skill ที่เป็นปืนนะครับ ยิงแบบ skill คลิกซ้ายอ่ะนะครับ ก็จะทำให้เคลียร์มอนได้ไวมากๆเลยนะ ส่วนน้องฟอร่านะครับ ก็จะมาเป็น support อีกหนึ่งตัวนะครับ คู่กับน้องชิเชียนะครับ น้องฟอร่าเนี่ยสาย support ของเขาเนี่ยก็จะส่งเสริมในเรื่องของ damage ตัว main นะครับ ก็จะทำให้ทีมไฟ main เนี่ยโจมตีเคลียร์ไวมากขึ้น แล้วก็ใช้น้องซิเซียนะครับในการ summon พวกมังกรหรือว่าเสือนะโจมตีศัตรูนะ มานะครับจะเป็นทีมดินนะครับ ก็จะมีน้องจีรีกับน้องนาซูนะนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าใครทำทีมดินเนี่ยมันจะค่อนข้าง fix นิดนึง เพราะว่าตัวละครน้อยมากๆ แต่เป็นทีมที่ทรงพลังมากๆนะครับ ก็ควรจะต้องมีจีรีหรือนาซูนะไว้อยู่แล้วนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ ถึงจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งมาเสริมเพื่อทำทีมดินนั่นเอง โดยน้องจีรีเนี่ยก็จะเป็นตัว main เลยนะครับ main damage dealer เลยนะครับท่าของน้องเนี่ยก็คือจะฟาดลูกตุ้มไปนะครับ โจมตีศัตรูนะครับ damage ค่อนข้างรุนแรงมากๆ ตัวน้องจีรีเนี่ยจะเน้นในท่าโจมตี auto แล้วก็ เอ โอ อี ซะมากกว่านะครับท่าไม้ตายจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ ถ้าจะบิวก็ควรจะบิวเป็นการโจมตีปกตินะครับ แล้วก็ท่า เอ โอ อี เฉยๆนะ ส่วนน้องนาซูนะเนี่ยเป็นตัว support ที่ดีมากๆครับ จะช่วยส่งเสริม damage ให้กับตัว main นะครับ ได้ดีมากๆเลย โดยท่านี้ครับทีเด็ดเลยนะครับ จะเพิ่ม Attack นะครับ ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ดีมากๆ คือมีน้องนาซูนะอยู่เนี่ยทีมดินเนี่ยจะ boost แบบสุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็น้องจีรีเนี่ยก็ฟาด damage ใส่ศัตรูแบบเละเทะเลยนะ แล้วก็ส่วนใครที่ไม่มี สี่ ดาวที่เป็นทีมดินนะครับ และอยากจะเล่นมากๆ ก็เนี่ยแหละใบเลือก สี่ ดาวนะครับ เลือกน้องริทมาได้เลยนะครับ เนี่ยน้องริทเนี่ยเด็ดมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจะมีท่า support เนี่ยจะเป็นฝนดินนะครับ โจมตีศัตรูเป็น เอ โอ อี เลยวงกว้างมากๆนะครับ เด็ดมากๆเลยก็จะเน้นบิวไปบิวด้านบนนะครับ ก็ทีมงานทีมดินเนี่ยบอกเลยเล่นแล้วมันนัวดีนะครับ ผมชอบมากๆนะแต่ว่าข้อเสียของทีมดินก็คือมัน fix นิดนึงนะครับ มันจะต้องมี สาม ตัวเป๊ะๆเลยนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดแล้วนะครับ กับการแนะนำการเปิดเลือกตัว ห้า ดาวนะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ ใครที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับ ว่าเอ๊ะทีมเรามีแบบนี้แล้วควรจะเลือกใครเข้าทีมดีนะครับ อย่างที่บอกนะว่าเกมนี้อย่างน้อยนะครับสองธาตุแต่ถ้าให้ดีนะครับทำทีม สามธาตุจะดีที่สุดนะ ก็ขอให้เล่นเกมนี้อย่างมีความสุขนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย